อ่ะ วันนี้ เรามาเรียนเรื่อง เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีนะ เรามาเรียนรู้กันก่อน ขั้นแรก เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีเนี่ย มีสองอย่างใช่ไหมมีอะไรบ้าง
ไทย
โอเคเรามาเรียนโน้ตดนตรีสากลกันดีกว่า ทบทวนความรู้เดิม น่าจะเคยเรียนมาแล้วแหละ ทบทวนความรู้ ต่อมาโน้ตสากลเนี่ย เขาจะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ดังนี้นะอันแรก บรรทัด5เส้นเดี๋ยวจะพาไปดู อันที่สองกุญแจประจำหลัก
เครื่องหมายกำหนดจังหวะ
อันที่สี่
ตัวโน้ต เป็นจังหวะ เครื่องหมายหยุด
โอเค อันแรก บรรทัด5เส้น ตามชื่อมันเลย มันจะมีกี่เส้นเนี่ยนับดิ1 2 3 4 5แต่ทีนี้เวลานับเนี่ยเขาจะนับจากล่างขึ้นบน อันนี้เส้นที่1อันนี้เส้นที่2นะ3 4 5เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฝึกเขียนดีกว่าบรรทัด5เส้นสมุดขึ้นมา วาดบรรทัด5เส้น แถวเดียวพอแถวเดียวพอ ทีนี้ อันต่อมา กุญแจประจำหลักนะครับ อันแรกกุญแจซอน
ฟา
ที่สองกุญแจฟา
ฟา
ที่สามกุญแจโดทีนี้ที่ครูให้เขียนบรรทัด5เส้นเมื่อกี้นี้ ครูจะให้นักเรียนวาดลงไป3อัน วาดไว้ เสร็จหมดแล้ว ต่อมา เครื่องหมายกำหนดจังหวะ เอาไว้กำหนดจังหวะ เดี๋ยวจะให้ฝึกเขียนคาบหน้าอันนี้เราเรียนรู้เรื่องจังหวะก่อนจำให้ได้ก่อนว่า สัญลักษณ์นี้บอกถึงอะไร ต่อมา เส้นกั้นห้อง มีไว้กั้นห้องเลยตามชื่อให้เรารู้ ว่า ถ้ามีเส้นกั้นห้องเนี่ยมันก็จะเป็นบรรทัดธรรมดาใช่ไหม
ครับ
บรรทัดเดียวเลย ห้องเดียวเลยแต่นี้เราก็มีเส้นกั้นห้องไว้แบ่งห้องชัดเจนว่าอันนี้ห้องที่1ห้องที่2ห้องที่3ทีนี้เรามาเรียนรู้ตัวโน้ตกันดีกว่า ตัวแรก เรียกว่า ตัวกลม ตัวกลมเนี่ย มีค่าโน้ตทั้งหมด4จังหวะ เขียนไว้เลยจำไว้เลย เราจะได้เอาไว้เขียนในคาบหน้าได้มาตัวขาว มีค่าโน้ต2จังหวะ ต่อมาตัวดำ อันนี้มีค่าโน้ต1จังหวะ แล้วค่าหยุดเนี่ยจะเท่ากับค่าโน้ตเลย อันนี้4จังหวะ งั้นตัวหยุดตัวขาวเนี่ยกี่จังหวะ
สอง
2อันนี้ก็1จังหวะ อันนี้ล่ะ ก็ เริ่มเข้าใจแล้วบรรทัด5เส้น มีไว้ทำอะไร
เขียนโน้ต
ไว้บันทึกโน้ตลงไปใช่ไหม ก็ อันนี้ที่ครูบอกเลย ตัวกลม มีค่ามากสุดก็คือ4จังหวะ ตัวขาวมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวกลม ก็คือ 2 ตัวดำมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวขาว ก็คือ1พระเบศ1ชั้น มีค่าครึ่งหนึ่งของตัวดำมาอีก
1 ส่วน 2
1 ส่วน 2พระเบศ2ชั้นมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวพระเบศ1ชั้น โอเค1 ส่วน 4ทีนี้เรามาดู แผนผังโน้ตดนตรีสากล เราจะเริ่มมองได้ง่ายขึ้นแล้ว เพราะว่าอะไรตัวกลม4จังหวะแยกออกมาเป็น ตัวขาว2 2 4ไง อันนี้ตัวขาวมีค่า2จังหวะ แยกมาเป็นตัวกลมสิ ได้ไป ตัวขาวมีค่า2จังหวะ แยกมาเป็นตัวดำ ได้2ตัวใช่ไหมนี่1จังหวะ ตัวดำ1จังหวะ แยกมาเป็นตัวพระเบศได้2ตัวก็คือ1 ส่วน 2ตัวพระเบศ1ชั้น แยกมาเป็นพระเบศ2ชั้นได้อีก2ตัวคือ1 ส่วน 4แผนผังเราจะดูง่ายขึ้นนิดนึงหรือดูยากขึ้น <laughs> ว่ามันแยกมาทีละ2ทีละ2ใช่ไหม มาใช้เสียงโน้ต ลองเดาสิ <laughs> วอร์มปากวอร์มปากลองเดาสิ โน้ตตัวแรก โน้ตอะไร
โด
อันนี้ครูจะใช้ตัวกลมนะจะได้มองง่ายขึ้น เอายากกว่าเดิมอีกอันนี้นะง่ายสุดแล้วถ้าใช้ตัวขาวมันจะมีขีดข้างบนอีก
โด
ลองพูดดิ
โด เร
มี
ฟาซอลลาทีโด
จดลงไปเลยตามนี้ วันนี้ หมดคาบแล้วเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาฝึกตบมือตามจังหวะ โน้ตตัวขาวตัวดำ แล้วก็จังหวะหยุดด้วย จดไปแล้วใช่ไหม คนหน้าบอก
ความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู